มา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 น้องๆคะรวมตัวกันได้แล้ววันนี้พี่จินแต่งตัวมาแล้วเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยวัยรุ่นสร้างตัวอย่างพี่จิน
โดน โดนพยาบาลต่อย
นะครับขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้โห
ครับผม
มึงชื่ออะไรนะไอ้น้องไอ้น้องไอ้เด็กใหม่เอ็งชื่ออะไรนะ
ครับผม
บอกพี่จินหน่อยค่ะ
เรียมครับเรียม
อ๋อเลียม
เดี๋ยว
เหลือทนแล้วนั่น เลียมไหนอะรถของเลียมเออ
<laughs>
อะไร
เดี๋ยว
วะ
อย่าผลักดิเลียมโอ้ใจร้อนจริง
ไม่มีครับ
อ๋อโอ้ยเฮียแป๊บนึงเราไปที่ไหนกันดีวันนี้
นะครับตามข้าพเจ้ามา
ขับอันนี้พี่จินนึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยพี่จินไปเที่ยวแถวบางแสน
เที่ยวอะไรครับ
ก็เนี่ยแหละค่ะขับรถขับรถไปกับ <laughs> ขับรถไปกับเพื่อนๆแหละค่ะ
<laughs> แล้วตัวไหนเขาบางแสนเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่จินเนี่ยเนี่ยก็ขับอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ครับ
อ้าวปิ่นเกล้า
วังหินเหรอ
วางหลังครับผม
วางหลังอ่ะที่วางหลังก็ได้อยู่
อ๋อศิริราช
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาเรียกว่าโกหลังว่างนะ
วังหลังนี่คือเวลาคนจีนไม่ว่าไม่ว่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่วังหลัง
วางหลังเลยนะ
อ่า
พักใหญ่
ใช่
วัง
นี่
ใช่
หลังวัง
วัน
วางหลัง
หลัง
นี้ว่าไม่ว่าง
วังนี่ไม่ว่าง
เอ้าถุย
ใช่
วังหลัง
ไปไปโอ่งนะชิดขวา
ไปไปไปกันเราไปอันนี้อู่อะไรเหรอครับจันโต
ปู่ธนาธรฮะ
อ๋อ
<laughs>
ถูก
เยี่ยมจริงครับ ยังไงคะเนี่ยน้องๆพี่จินเอารถมาแล้วนะคะ
มากลับมาโลกันครับ
เรามากลับมารวมตัวกันดีกว่า
คนไม่กัน
เดี๋ยวขึ้นขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อนกระบะเรามาครบยัง
ได้เลยฮะ
ครบแล้วพี่ไปทางไงต่อ
มาเร็วเร็วเร็วตามมาตามมา
เอ๊ะรถเยอะจัง
อันนี้คือทางออกอันนี้เส้นไหนคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับตกก็ตก
นั่นหรอวะน
เอราวัณ
นครนายกอะไรวะเนี่ย
<laughs>
วันตะไคร้ฮะ
โอ้ยโอ้ยรถพี่จินล่วงพี่จินน้องน้อง
โอ้ยพี่ผมว่าเสียรถได้ไม่ยากเลยอะ
น้องน้อง
เฮียค่าซ่อมเมื่อไหร่วะ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
มีส้มตำขายไหมครับมีพี่จินฝากสั่งไก่ย่างสองไม้
เล่นน้ำเรือ
นครนายกเดี๋ยวเรามาใหม่อ่ะที่นครนายก
เออ อันนี้มีรถใครเปิดเครื่องเสียงข้างน้ำตกยัง
ไม่หมดแล้วครับ
ลงด้วย
อ่า เอาให้พร้อมนะ เราอยากรอปิ้งเนี่ยเราพร้อมเนี่ย โห
มาขึ้นมาคนแรกก่อนมาบิงมีมา
น้ำตกสวยมากเลย
เรียมเรียม
โอ้
น้ำตกสวยมากเลยนี่แหละสิ่งที่พี่จินต้องการ ทำอะไรกันอยู่นะข้างล่าง
เป็นไงวะเนี่ย
เห็นพี่จินกันหรือเปล่า ดูมือพี่จินหน่อย
เรียม
<laughs> ดูมือพี่จินหน่อย
กด
สูงอยู่เนี่ย
ห้อง
ไหวกันหรือเปล่า
กดที
ใจถึงกันหรือเปล่าทุกคน
ไม่จอดตรงนี้เดี๋ยวรถไฟมันมาพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะ
มาก็มา นี่ไงไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยมึงจะบังกูดิ สัตว์ โอ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลย
กระโดดกระโดดขึ้นรถไฟได้ปะ
เกือบแล้วค่ะ
กระโดดขึ้นรถไฟได้ปะ
ลองเลยลองเลยแต่พี่ไม่ลองนะอุ้ย
เฮ้ยลองลองดิลองดิลองดิ
ได้นี่ไงเห็นมาแล้ว
เฮ้ยไปว่ะ
โอ้ยเรียบร้อยตาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอา เอาไปแล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
อ้าว
น้องๆทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวผมตาย
ช็อต
ขึ้นรถไฟมาแล้วผม
เยี่ยมจริงๆสูญเสียกัน มากมาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังนะหลุมมันหล่นหล่นได้นะรู้อะ
โอ้โห ชุดโอ้ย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  ไอไอเหี้ยลูกเทพอีกแล้วทำไมเจอลูกเทพทุก อี พี เลยวะเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ดึงลมนะครับ
สวย
ไม่ดึงลงน้ำเลย
สวยมาก
ไป อาลูเรก่อนหนึ่งตัว เอาเลยเรา
ไอ้เฮียมันสูงว่ะ
ได้หมดได้หมด
เจ๊แม่งส่งจริงมองเฉยๆ
เฮียดู
ดู
ยังกลัว
ดู ไปก่อน
ใครก่อน ใครก่อน มัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปพร้อมกันนี่แหละไปพร้อมกันนี่แหละนับ
เราจะรอดจริงเราจะรอดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่รอดที่
โอ้โห
ไม่รอดที่
บักเลยเฮีย
โอ้โหเฮ้ยรอดว่ะรอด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 
เฮ้ยรอดเหรอ
ใช่เหรอ มึงรอดได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยรอด
นี่เราลืมคิดเรื่องนี้ไปเสียสนิทเลย <laughs> กลับไงวะ
โหลดน้ำดี
มันเรียก
ไอ้เหี้ย
กว่า
มันเรียกฮอมาแบบนี้ได้เหรอ
ว่ายน้ำเหรอ
เออ มาเล่นน้ำก่อนแล้วกัน ค่อยคิด โอ
ว่ายตามน้ำไปเรื่อยพี่ออกเอาเลย
้
โหลดแบบไปเที่ยว
อ่ามีความสุขจัง ได้มาเล่นน้ำตกกับน้องๆที่รู้ใจ
เที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
พี่จินมีความสุขมากเลยค่ะน้องๆ ตัวพี่จินกำลังลอยไปเรื่อยๆแล้ว เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนจะมีสะพาน เราไปสำรวจสะพานกันเถอะทุกคน ไป อิคุโซ <laughs>
เอกคือโซ่
อิคุโซ
ก็ว่าไง
ไอ้สะพานนี้สวยจังเลย นี่แหละ คือสะพานที่ถูกใจสายย่อ อย่างพี่จินนะคะ
แววยังไงเนี่ย
เอา
คันเดิมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาชอนเอาจักรยานยนต์มาจากไหนเนี่ย
เอาเหรอเอ้า ขับมาได้ด้วยเหรอ
นี่หน้าละหน้าเรือมันล่องแก่ง
เออ
ไอ้ยผมเคยมา
พี่อยากได้จักรยาน
เออ เออเอ้ยรถล้มโอ้ยพี่
โอ้โหตาย
ไม่ตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ย ตายได้ไงวะไอ้สัส
ของเมื่อกี้มันเหลืองมันแดงอยู่นะ
อย่า
ทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้ โหพุ่งมาแต่ไกลพุ่งมาแต่ไกลเลยสัตว์ ไปด้วยสิคะ
เรียมมารวมงี้ฮะอีกสิบห้านาทีอีกสัก
โค้ช โอ้
เออ
ผมว่ายไปตามน้ำแล้วครับ
ไอ้ตรงนี้เรียกรถได้แล้วนะ
โค้ชชอนนมแหลมมากเลยโค้ชชอน
แล้ว ครับแน่นครับแน่น
ชอบนม แน่นแน่นปักแน่นปัก
เออ
ผมว่ายไปตามน้ำแล้ว
อย่าดูเยอะฮะเกิน
แขนขวานี่สักอะไรคะ
ตอนนี้อะครับ
อ่าอ้าวจบเลย
เฮีย อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ก็ตับก็ตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเรียมดีกว่าอันเรียมดีกว่าแขนขวานี่สักอะไรคะ
เฮีย
ผมไม่ใช่เหลี่ยม
อ่า
กระอมโคงกระพัน
อ๋อ ไอ้เหี้ยน่าจะเหมือนกันดิ
เฮียได้ว่ะ
ไอ้ขวขวาง ขวางกับเหี้ยเลย
ไม่คือหรอว่ามันไม่มันไม่น่าถึงเลย
มันลองแล้วนะมันลองแล้ว
เออ
โอ้โห
อย่าเพิ่งรีบดึงร่มนะครับยังไงครึ่งชั่วโมงอะครับ
โอเค อ้า
<laughs> ไอ้เหี้ยได้ออกทีวี
ยังตัวแล้วยังตัวแล้วยังตัวแล้วอ้า
<laughs>
เฮ้ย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 เราสามารถจับมือกันเป็นรูปดาวได้เหรอวะ แบบแบบที่เคยเห็นในน่าจะยากไปเนาะ
<laughs>
น่าจะยากไปโทษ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 เฮียแล้ว
ตำรวจรอที่พื้นว่ะ
ดึงเอ้าเฮียดึงล่มเร็วไปเหรอเอ้ยดึงล่มช้าไปอ้ายอุ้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 ย
เดินมา เช้าไป
โอ
มีคน้ น็อกคาพื้นไปหนึ่ง
โอ้
เละอะครับ
พี่เรียกรถพี่มาแล้วกันน้อง คันนี้แหละแรงสุดละ
เอ๊ะกดกดให้เขาซ่อมรถนี่ต้องโทรหาใครนะ
อ่า mechanic ปะ
mechanic ครับ
มอมูชัวมอมูชัวเลย
อ๋ออันนั้นมันคือเคลมรถใช่ไหมเออ
เคลมรถเคลม
ไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่ตามไป จะเบียดทำไมเราเนี่ยมึงนึกว่าแข่งกลางปีหรืออะไร ไอ้เหี้ย
<laughs>
เลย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 
นี่
เฮ้ย
อ๋อซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
อันต่อไปไม่ใช่เหรอ
อ่าโอเค
ไม่ใช่อันต่อไปเหรอวะพี่
อืมไม่ใช่ตอนนี้แหละ ให้ผิดซอยไปเอา
ซอยนี้ใช่ไหม
<laughs> อันต่อไปใช่ไหม
อ้าวอะไรเนี่ย น้องตูดน้องตูดจำบ้านตัวเองไม่ได้เหรอครับน้องตูด
เออจำแต่บ้านมีหลายหลังอะพี่โทษที
อ๋อโทษทีโทษทีพอดีพี่จินจนไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของเออไอ้เหี้ยนี่มึงคุยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไม่เป็นไรครับขับรถเที่ยว
เดี๋ยวกูหยิบอูซี่ก่อนเหี้ย มึงยังไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนตามเส้นนี้ไปเลยใช่ปะ
ครับ
ฮอลลีวีด
ซ้ายขวาจ้ะหรือกหรือตรง
ขวาครับขวา
โอเค อุ้ยเหี้ยนี่
แทงแทงแทงเหลี่ยมแทง
อุ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้
อุ้ย
ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยเอาถังดับเพลิงมาเลยมึงเอา
ผมจอดตูดพี่มาติดติด
มึงเอาถังดับเพลิงมาเลยเหี้ยนะจนขนาดนี้
วิธีการจอดโคตรเฟี้ยว
เออเขาสอง ขับล้อหลังครับทำได้ โอ้ยหูหลุดเลยพี่
ไป โอ้ยกว่าจะถึง
เละเทะ
เฮ้ยบูวิลล่าว่ะ
สัตว์ พังไปครึ่งถนน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตายเลยเหรอโอ้
ทำอะไรกัน
<laughs>
sorry
เนี่ย
สะดุ้ง
sorry
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหหัวฟาด
ฆ่าผมว่ะ
โอ
ขอบสระ
พี่
้ยสุดยอดจริงวันนี้ทริปของเรา
โคตรอะไร
ทั้งเที่ยวน้ำตกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพูลวิลล่า
หัวฟาดขอบสระ
วัยรุ่นพูลวิลล่า โอ้ยเหี้ย
<laughs>
โค้ชชอน
เกิดอะไรขึ้นครับ
ทำอะไรพี่จินกันเนี่ย
ที่เป็นสระว่ายน้ำบ้านเขาสวยกว่าวะไม่ย้ายมาบ้านข้างๆเนี่ย
เออได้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 
ซื้อเหรอต้น
นี่นี่นี่โดดลงมาโดดลงมา
เข้าไหนเข้าไหนอู้นี่แหละ
เออ
เฮ้ยเจ๋งกว่าเยอะเลยวะเจ๋งกว่าเยอะโอ้โหกระโดดลงแบบ
นี่แหละดีกว่าเยอะ
ตุ้มเลย สุดยอด ตำรวจนี่เขามาหาใครไม่ใช่เราใช่ไหมคะ น้องๆอ่าบ้านข้างโอเค
บ้านข้างๆอ่ะ
เราไม่น่าเกี่ยวเนาะ จุด flare หน่อยสิ สร้างบรรยากาศหน่อย นี่นี่ใช่บ้านน้องตู่ปะคะเนี่ยทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่มาคะ
อ๋อมามาตรวจ
มาตรวจตามความเรียบร้อยให้อ๋อโอเคเขาอาจจะเป็นห่วง
<laughs> ตรวจบ้านครับตรวจบ้าน ใช่ครับผม ยามยาม ยามบ้านผม
อ๋อยามยามได้ได้ได้
<laughs>
นี่เขาง่วงเหรอคะยามเนี่ย <laughs> ทำไมยามเขานอนคะเขาง่วงหรือเปล่าคะ
ยามจ้าครับ
ง่วงฮะ
อ๋อโอเค
ผมบอกไปแล้วว่าไม่ไม่ต้องฝืนง่วงก็นอนเลย
<laughs>
โอ้ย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 คนที
ใจกว้าง
เออเรียมมารวม
มาโอ้
ขึ้นครับขึ้นครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนเสยเอาอีเหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยตายห่ากันหมด
เหี้ย มึงกวาด
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเหี้ยอะไรเลยไอสัตว์ตายหาอะไรเหี้ยโอ้
ใช่ครับ
ชุดคอทอสวยมาก เลิศมากเลยค่ะ
ไปครับ
สูตรนี้ยี่ห้ออะไรคะ สูตรเตี๋ยวปะคะ
เอ่ อ
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> แล้วทำไมมีคนต่อยกันข้างๆเราก็ได้เขาจะ
สุด สุด
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอันนั้น
ไอเรียมเหลืออดกับไอชมพูครับ
โอ้เลียมเลียมใจเย็นเลียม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 ใจเย็นเลียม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 
แม่งเหล่
เลียมเลียมเลียม
ผมก็เลยพี่อ่ะ
เอ้ยผมเห็นแม่ง
เลียมดูมือพี่เลียมดูมือพี่เลียมเป็น
เออ
ครับผม
เด็กดีนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ทำอย่างงี้
<laughs>
เหรอคะ เลียมจะไปชุดนี้จริงเหรอคะนี่เดี๋ยวเราจะไปร้านหรูกันนะ
ได้เดี๋ยวผมต้องขอตัวเปลี่ยนชุดก่อนครับ
วัยรุ่นสร้างตัวอย่างเรา วัยรุ่นสร้างตัวอย่างเรา
ไปไปเนี่ยมามาเอารถขึ้นรถผมมาเดี๋ยวผมพาไปเปลี่ยน
อ๋อไม่แต่แต่แต่ไม่ในนี้ต้องต้องนะช็อปเสื้อก่อนแต่งตัวบ้านนอกอย่างนั้นไม่ได้เข้าร้านเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจับโยนออกมา
อ่าใช่ใช่ เรียมไม่มีเสื้อ
แต่พี่จะเฉิดฉายที่สุดในร้าน ทุกคนจะจดจำพี่ ในฐานะกะหรี่แห่งเมืองกรุง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เล่นนะ
เริ่มเลย
เอาจริงนะเมคอัพพี่จินก็สวย ขาดอยู่อย่างเดียวเลยนะคือหน้าพี่จินตอนนี้แม่งฟกช้ำดำเขียวไปหมดเลยไอ้เหี้ย โอ้สวยมากเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตำรวจว่ะ
กลัว
<laughs> ไอ้เหี้ยเลื่อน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 
มีล่วงมีล่วง
บอกเลยว่าพี่จินลุคนี้เลิศมาก
วิ่งมาวิ่งมา
ว้าว
พี่จินลุคนี้เลิศมาก
ตามเขาจะเอามาครับ
ได้ค่ะน้อง ไป เรียมคะตามอ่าโค้ชชอนไปเลยค่ะ
ไป
อันนี้ค่ะ
เฮียโคตรชี้เฮีย
เชี่ยรถพวกเราแม่งเท่จัด ไม่น่าเชื่อเลยนะคะน้องๆตั้งแต่วันแรกที่พี่เจอกับตู่เป็นครั้งแรก พี่ยังเป็นคนขับแท็กซี่ตอกต่อยอยู่เลย มาถึงวันนี้พี่ รวยจนถึงขนาด ขับแมคคาเรนไปแดกเหล้าแล้วนะคะน้องๆสุดตีนจริง
<laughs>
ต้องขอบคุณจริงๆที่ น้องตู่มาสอนให้พี่
ครับผม
เข้าสู่ทางที่ทางที่ถูกต้อง
ในชีวิตครับ
เส้นทางชีวิตที่ถูกต้องเส้นทางแห่งการทุจริต
ครับ
ไม่เคยมาเลยร้านนี้
เดี๋ยวเซียนเลยแบบ
เอาไหม
ขับรถไม่ชนแล้ว
มีเด็กรับรถป่ะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องรับครับผม
ดีฮะ
วี ไอ พี จอดแปะหน้าที่จอดซุปเปอร์คาร์
โอเค โอ้เฮีย
โอ้โห
นี่ concept car นี่ใช่ป่ะ
อ๋อผมอ้าวรถพี่ไปไหนอะผมกะจะไปรถแดงเอ้ยโอ้โหทำผมใหม่อะครับ
แน่นอนค่ะเลิศไหมคะ น้อง
ได้ครับสุดชิคครับ
ใช้ได้ไหมคะคิดว่าคืนนี้พี่จะได้
นี่ทรงทรงเดียวกันป่ะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะโอ้โหเหี้ย
เออ
เย็น
เดี๋ยวนะอันนี้เลียมเลียมใช่ไหมมึงนี่อัลปาชิโน่ป่ะเนี่ย
แต่แต่ แต่ครับผม เอาพี่น้อง
<laughs> มึงลองมาดู
ชื่อเขา
เดี๋ยวมึงหามาจากกูเนี่ย
สกาเฟส
มึงหามาจากกูเลยไอ้เหี้ยสกาเฟสสัสๆอ่ะ แม่อัลปาชิโน่เหี้ย ไปไปไปเราเข้ากันเลยไหมคะน้องๆพี่พร้อมแล้ว
ป่ะป่ะป่ะ
ขอจอดรถแป๊บนึงครับ
สวยไหมคะเลียมพี่แต่งตัวสวยไหมคะ
สวยสวยสวยมากครับนี่เปลี่ยนจากแบบ หน้ามือเป็นหลังตีนเอ้ยหลังตีนเป็นหน้ามือ
<laughs> ค่าเท่ากันเลยเหี้ย อ๋อมันเข้าทางนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่พี่เป็นแบบเหมือนกรุ๊ปเซนทรัลเวิลด์มีกรุ๊ปอะ
ก็ก็
อ่า <laughs> โอ้เปรียบเทียบเปรียบเปยพี่
นี่คาสิโนก็มี
เดี๋ยวแชมเปญเนี่ย
แต่ง พี่แต่งตัวรู้สึกว่าพี่แต่งตัวมาเหมาะกับสถานที่มากเลยค่ะชิคมากโอ้โห สุดยอดเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
อ่า
เอาเลย อายายา อายายาอ่าสีพี่หน่อยค่ะเรียม สีพี่หน่อย
โอเค
ปลุกไฟร่านในตัวพี่มาหน่อยค่ะ พี่ไม่มีไฟเซอร์แต่พี่ยังน้อยอย่างน้อยพี่ยังมีไฟร่าน โอ้ เซแล้วเหรอคะโค้ชชอน
เอาละ
โค้ชชอนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวว่ะพี่ ไอ้เหี้ยมันมีเมนูหนึ่งให้กดโคตรแรง
โค้ชชอน โค้ชชอนไม่ไหวแล้วคะ วายเดี๋ยวพี่ลองมั่ง On the rock อืมเรียบร้อย ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ อุ๊ยอุ๊ยเชี่ยเชี่ย อุ๊ย อุ๊ยโอ้ยน้องๆคะ
พวกแตกว่าเนี่ยพวกแตกว่า
โอ้ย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 
มีแตก น้องน้ำเปล่า
โอ้ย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 
โอ้โห พับพับพับ
โอ้ย